เฮ้ยผอม
ว่า
นัดไอ้เก่าที่นี่ป่ะ
เออดีวะไอ้อ้วน
ตกลงนัดที่นี่ฮะ
นัดตรงนี้แหละ
เฮ้ยแต่เชิงมวยมันผิดกันว่ะมึงเชิงดีกว่าเยอะ
ยังไงกูก็ชนะมึงเชื่อกูดิ
เออพี่มั่นใจ อ้าว มาเหรอไอ้เก๋า
เฮ้ยเก๋าเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเฮ้ย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยน้ำผึ้ง
นี่คือเล่นหูเล่นตา
วันนี้ พี่จะสู้เพื่อน้ำผึ้ง
โอ้ ไอ้พร้อมแกสู้ให้ตัวเองดีกว่ามั้งเว้ย
อะไรเก๋าเด็กข้านะเว้ยข้าบอกไว้ก่อนนะเว้ย
เอางี้
มากับฉันยังจะกล้าพูดว่าเป็นเด็กตัวเอง
มัน โอ้เดี๋ยว
มึงนี่กล้ามากเลยนะ
มึงได้ต่อยกันแน่ทั้งคู่มึงได้ต่อยแต่เอางี้ เอ้ยเก๋าล้มแล้วห้ามซ้ำนะเว้ยถ้าซ้ำเจอกูแน่เข้าใจไหม
ใช่
น้ำผึ้งมาอยู่นี่ เดี๋ยวกูดูให้
น้ำผึ้งวันนี้พี่จะสู้เพื่อน้ำผึ้งนะ
มึงเป็นนกปะเนี่ยฮะดูแต่กระจก
อะไรพี่อ้วนเอายังอ่ะ
พร้อมไหมล่ะ
พร้อมป่ะ
เอาดิ
พร้อมไหมล่ะ
เอา
เอาดิ
มาดิมาดิ
เริ่มเลย
เอาดิ
มาดิ
อุ้ยเอาดิ
เฮ้ยเชิง เอ้า เฮ้ยพร้อมลุก
เล่นหูเล่นตาเล่นหูเล่นตา
เอาให้ตาย
น้ำผึ้ง
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เก๋ากูบอกล้มห้ามซ้ำไง
ไม่มีสัจจะในหมู่โจรด้วยไปนะพึ่งกันอย่ามายุ่งกับเด็กกู
น้ำผึ้ง น้ำผึ้ง
ไอ้เก๋ามึง
น้ำผึ้งพี่อ้วนผมแพ้ได้ไงวะ
ก็มึงหล่อไง
มึงไม่ต้องชม
มึงจะเสยเล้งหนาผมเลยเนี่ยจะตายเพราะความหล่อเนี่ยมึงเนี่ย ไปไหนก็ไปไปไกลกูไป